ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ 3 ของการเปลี่ยนประตูน้ำนะครับ วันนี้จะพาไปถอดตลับลูกปืนที่อยู่ภายในมอเตอร์กันนะครับ หยิบจับเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันเพลินๆนะครับ ดูกันเพลินๆนะครับ เริ่มจากการถอดน็อตแท่น 4 ตัวและชุดไฟฟ้าที่อยู่ภายในมอเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปครับ ไปชำแหละกันข้างบน เรื่องราวของเรายังไม่ใกล้ประตูน้ำเลยนะครับ เพราะว่าน้ำที่จะขึ้นไปทดแทนเส้นที่เราจะเปลี่ยนประตูน้ำนั้นยังไม่เพียงพอนะครับ อุปกรณ์สำคัญของเรานะครับ แม่แรงสามขาไฮดรอลิก <coughs> ขาดไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ยกให้เป็นพระเอก ถ้าจะให้เรียกตามภาษาบ้านๆนะเรียกแม่แรงดึงดันได้ไหมครับ น่าจะได้นะแม่แรงดึงดัน นี่ครับลูกปืนตับหลัง <coughs> สภาพไม่ได้พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมแหลกเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วก็ต้องใช้แม่แรงดึงดันทำไมถึงเรียกแม่แรงดึงดัน เพราะเขาทั้งดึงทั้งดัน เดี๋ยวมาลุ้นตับหน้ากันครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไง ตามมาดูด้วยกันครับ เรียบร้อย ร้อยเรียบกี่ร้อยก็เรียบครับ แหลกเละ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามมาจนวินาทีนี้นะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เสนอตอนว่าแม่แรงดึงดันละกัน ขอบคุณครับ